พูดใหม่สิ
อร่อย
อร่อย เหลือแค่นี้ค่ะ <laughs> ย่ากินไปหน่อย ลูกกาบอกอร่อย <laughs> แม่เชฟนี่ <laughs> ย่าเป็นแม่ เป็นแม่เชฟ เดี๋ยวจะให้น้องกายเป็นเชฟอีก เดี๋ยวย่าฝึกกับมือเองเนาะ
ใช่
ใส่ซีอิ๊วไปหยดเดียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือ พริกไทยแค่นั้นเองค่ะ แล้วเนยก็ เนยก็นิดเดียวค่ะ เพราะว่าน้องกายเขาเป็นหอบหืด นี่ลูก ย่าบอกว่าอันนี้ไปทิ้งนะ ต้องกินไปเก็บไปลูก บ้านจะได้ไม่รก เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาเขาต้องมีรายจ่าย ซื้อรองเท้า ใส่อยู่บ้าน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ Good success <laughs> หลานชอบ